คำขวัญอำเภอธาตุพนมนะคะไหว้พระธาตุพนมชมวัตถุโบราณมันแก้วรสหวานสำราญชายโขงจรรโลงวัฒนธรรม เรื่องธาตุพนมเมืองท่องเที่ยวนี้ก็จะแต่งโดยกร8นะคะ เราก็จะแบ่งการอ่านสัมผัสในออกเป็น1 2 3 1 2 1 2 3นะคะ ธาตุพนมสมนามเมืองงามจิตเป็นมิ่งมิตรทั่วไทยไฟสุขสันต์ใครมาเยือนเหมือนหนึ่งซึ้งสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์คงปลื้มลืมไม่ลง สองฝั่งโขงโยงใจให้สื่อสาร สนิทนานการเวลาพาประสงค์พี่ฝั่งไทยน้องฝั่งลาวคราวเจาะจง ยังพะวงแน่นหนักรักไม่วาย ตะวันเลื่อนเคลื่อนพ้นบนผิวน้ำ เหมือนช่วยย้ำสัมพันธ์ใจไม่ห่างหาย แสงสีทองส่องฟ้าจ้าประกาย ระยิบปลายพรายสลัวทั่วนาที ฝูงวิหกผกผินบินสู่ฟ้า ต่างมุ่งหน้าออกจากรังหวังสุขี หาอาหารเพื่อลูกรักหนักชีวี เจ้าปักสีช่างเหมือนคนดิ้นรนไป ในอำเภอธาตุพนมชมไม่หน่าย มีมากมาย12ตำบลคนแจ่มใส1ตำบลธาตุพนมพิรมใจ ผู้คนใฝ่แสวงธรรมน้อมนำกัน การทำมาหากินในถิ่นฐาน ต่างมีงานเกษตรกรรมทำขยัน อีกค้าขายธุรกิจพิชิตวัน เดือนผ่านผันไม่เคยปล่อยถอยเวลา สองตำบลพระกลางทุ่งมุ่งสร้างฝัน ปลูกพืชพันธุ์ทำนาไร่เชิญไปหา เชิญเยี่ยมเยือนเรือนชานผ่านแวะมา มีข้าวปลาต้อนรับก่อนกลับไป สามตำบลแสนพันขยันนัก มีใจรักเกษตรกรรมนำสดใส ปลูกยาสูบสวนครัวดีมีน้ำใจ ทินภูไทยชนเผ่าเล่าสืบมา สี่ตำบลดอนนางหง คงกล่าวขาน พงศาวดารดอนอีหงตรงหนักหนา มีตำนานขานกล่าวเล่าพารา พ้องเทพาอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์จริง ดอนอีหงมีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นที่ซึ่งรังหงคู่อยู่สูงสิง รังอีหงคงสถิตจิตประวิง กล่าวขวัญยิ่งดอนนางหงคงเล่ากัน 5 ตำบลนาถ่อนก่อนมาตั้ง ถิ่นเดิมยังเผ่าไทยกวนล้วนสุขสันต์ เมืองบุ่งลิงจากฝั่งลาวคราวสัมพันธ์ ต่างบุกบั่นตั้งถิ่นฐานย่านแดนไกล เสร็จหน้านาหญิงทอผ้าชายตีเหล็ก ทั้งพวกเด็กต่างขยันหมั่นแก้ไข รักสงบและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจ หากได้ไปเยี่ยมเยือนอยากเลือนลา 6 ตำบลโพนแพงแพงเหมือนชื่อ ชนเผ่าคือจากเมืองวังฝั่งซ้ายขวา ฝั่งซ้ายหนา มีจอมปลวกต้นแพงแผ่ขึ้นมา เลยชื่อว่าโพนแพงแถลงดี เป็นบ้านโพนมีราคาว่าอีกอย่าง มีที่ทางรวมใจชัดวัดโพสี อีกวัดบ้านโพนแพงร่วมแรงมี ห้วยทรายนี้อีกวัดหนึ่งที่พึ่งใจ 7 ตำบลฝั่งแดงหมากแดงมาก สองฝั่งฟากน้ำก่ำแดงแสงสดใส เลยตั้งชื่อว่าฝั่งแดงแถลงไป ตาแสงได้เป็นหัวหน้าพาทำการ อาชีพหลักเกษตรกรรมทำนาไร่ รองลงไปตีทองคำนำประสาน ส่งกรุงเทพรายได้ดีมีมานาน ถนนผ่านเชิญยนต์สายสกลนคร 8 ตำบลนาหนาดเหมือนญาติท่าน ท้องถิ่นนั้นภูไทยดีมีพร่ำสอน ศูนย์ธรรมวัฒน์เทพนัดดาสถาพร ไม่เดือดร้อนเกษตรกรรมนำประชา นาหนาดน้อยศาลานาหนาดใหญ่ เลยต่อไปคำชะอีที่หันษา ประกอบงานทำลงศพครบเวลา ผ่านทุ่งนามาขอนขว้างสร้างไมตรี ก้าวน้ำก่ำตำบลนี้มีมนต์ขลัง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงโยงศักดิ์ศรี มันแก้วหวานปลามากล้ำกะหล่ำปี สวนครัวดีเกษตรกรรมนำชุมชน มีตำนานท้าวผาแดงและนางไอ่ ประทับใจเล่าขานผ่านหลายหน สองฟากฝั่งสะพรั่งตางามน่ายน อีกผู้คนมีคุณธรรมนำกายใจ 10 ตำบลอุ่มเม่าเขาเล่าว่า ภูไทยมาจากเมืองวังยังขานไข สีป่าคาเป็นตำนานการผ่านไป หนีศึกไกลจากเวียงจันทร์บากบั่นมา เกษตรกรเดี๋ยวนี้มีทั่วถิ่น ต่างทำกินมีไร่สวนชวนหรรษา เลี้ยงวัวควายที่ทางยางพารา ทำเงินตราเศรษฐกิจพิชิตจน ตำบลที่ 11 หรือคือกุดฉิม อาหารชิมแหนมอร่อยค่อยฝึกฝน ทำไร่นายาสูบด้วยช่วยเลี้ยงตน เกิดเป็นคนขยันหมั่นจุนเจือ มาเที่ยวเมืองธาตุพนมชมทิวทัศน์ มองเห็นวัดพระธาตุพนมบ่มกุศล สักการะอุรังคธาตุปราชญ์เชิญยนต์ น้อมนำผลบุญผ่านสารดวงใจ งานแห่เทียนเข้าพรรษามาพร้อมพรั่ง แสนโด่งดังเทียนสวยงามความยิ่งใหญ่ กระโปะออกพรรษาว่ากันไป สืบสานไว้ประเพณีอันดีงาม รำบวงสรวงพระธาตุพนมเชิญชมก่อน ลีลาฟ้อนอ่อนช้อยอยู่คู่สยาม ลอยกระทงแม่คงคาบูชาตาม นั่นก็งามนางนพมาศอย่าขาดชม ธาตุพนมเมืองท่องเที่ยวยามเปลี่ยวจิต พาชีวิตมาเพิ่มพูนบุญสุขสม ท่องเที่ยวไทยต้องไม่พลาดธาตุพนม ชวนภิรมย์เมืองแห่งนี้มีดีเอ่ย สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆคนนะคะ คุณครูก็ขอส่งความรักความห่วงใยนะคะให้ทุกๆคนนะคะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขสำหรับวันนี้ธาตุพนมเมืองท่องเที่ยวนะคะอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ลองมาเที่ยวดูสักครั้งหนึ่งนะคะในชีวิต เพราะว่าอำเภอธาตุพนมมีพระธาตุพนมซึ่งเป็นปูชนียสถานนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองเรามาแต่ยาวนานแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ